ที่ขามเกาะมา เออ นะ นะ โอ้โห สุดยอดเลยหลังนี้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงกับมาดักกุ้งคือเก่าเด้อครับเออมืดแล้วพี่น้องเอ้ย มาดักกุ้ง มุงแปดช่องครับกับหัวหารปลาดุกพี่น้อง ไปเบิ้งหม่องหมายพ่อเลี้ยงกี่ไส้เด้อครับเด้อ มืดแล้วเดี๋ยวพี่น้องอยู่เห็นฝ่าวกันเจ้ากัน โอ้ พ่อเลี้ยงเห็นเกาะมันเป็นเกาะไหมครับเนี่ย เกาะน้ำล้อมๆเลยครับ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงจะหาวิธีขามไปเด้อครับเด้อ ขามไปไปใส่ ผมพ่อเลี้ยงว่ากุ้งมันที่ตอมๆอยู่นะมันละ ไปครับไปใส่กันครับ เอาไว้นี่หลังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมันเด้อ นี่แหละ เดี๋ยวจะขามไปใส่ทางบนครับ โอ้ยมุงตกน้ำปุ่นกองอิเลียอยู่ นี่พ่อเลี้ยงกี่ว่างไว้ เลิกบ่ อู้ต้องถอนหญ้าด้วยนี่เนาะ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงขอถอนหญ้าด้วยครับไว้ว่างนี่ มืดแล้ว นี่ไว้ในแจ็คหลัง โอเคมุง ดี เด้อจะจวดมันมันเด้อ ไปครับอื่นเสาร์มาลุ้นกันครับเดี๋ยวผมอยากใส่ไปเบิ้งสองสามหลังนี่เด้อครับเด้อมืดแล้ว มืดพอดีเลยมาดักกุ้งกันดิ โอ้พามามืดเกิน นะครับใส่แล้วมืดตื้อๆพอดีเลยดีเอาหมอแบตมานำครับ ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าครับนี่ ทีมงาน เรียบชายฝั่ง
ไม่มืดไม่ค่ำไม่มา
<laughs> ผมมีมือ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มายามกุ้งยามมื้อเช้าครับ โอ้มาเชแบงมื้อนี้มากับเชแบงคือเก่าครับพี่น้อง เชแบงหยุดวันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเขาสิลุยปลาลงไปเอาแฮพอว่างมันลูก เอาว่างเออว่างละ ไป เดี๋ยวเขาสิลุยปลาไปพูนครับใส่ไปเกาะพูน เกาะนั่นเดี๋ยวเขาจะขามน้ำตรงนี้ไปครับ ไป มือเด้อเจ้ายางขอบยางลงมาใต้มันมืน เออ ครับมาลุ้นกันครับ ว่าเขาสิมานบ่ใส่ไปมือขึ้น มันมานเด้อลูกเด้อ โอ้ หยาเลยครับพี่น้องหลังนี่พูดอะ ปาด อ่ะเทมาลูก โอ้ต่อดังนะแฟง โอ้มีหยังปุ่นเลยวะ กุ้งงามๆเลยครับ อ่ะเทมา กระสอบมานี่ เอ้ยมาแล้ววะนี่ สีถูหลังนั่นเด้อ แก้วครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับ ครับมาลุ้นกันอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเลย ฮะหมานคือยังหลังเมื่อกี้เด้อ โอ้ พูดนะ บ่ต่างกันเลยครับ มาที่มาใช่ไหม วางลงวางลง โอ้ใส่ได้ถูกหลังเลยครับ ต่ำลงต่ำลง นี่ บ่หน่อยเลยครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาลูก เอาลงให้เบิด โอ้แก้วแก้วแก้วสุกหลังเลย เดี๋ยวพาไปรอขายมือนี่ ยามเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้อง ไปครับมาดูหลังต่อไปครับ ข้ามขึ้นมาถึงเกาะ โอ้ นี่เกาะนี่คือสิบ่มีผู้ใดมาหาดอก มีแต่ พ่อเลี้ยงนี่ละไปยัง ฮะ โอ้ยบ่ไปยังดอก มึงนี่เป็นตะคืออยู่ได้แบบนี้ เพราะว่าไหม ฮะ อู้ยหยาเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับพุ่นน่ะกุ้งมันถอนอยู่แต่เหยื่อพุ่น ฮะเท่ไหม แก้วแก้วแก้ว ครับ ขอในผก มาเท่ไหม นี่ สมแล้วที่ข้ามเกาะมาครับ ยอด ไปครับไปลุ้นหลังต่อไปครับ ลองเปิดปลาเบิ่ง ใส่ไปใกล้เงาปาล์มนี่ เป็นตะคือบ่ไง ฮะ เขาบ่ โอ้ หลังนี่แม่พี่น้องเอ้ย ปวดอ่ะโอ้ อ่อนซ่อนกุ้ง มันอยู่บางนี้นิดเองโอ้แก้ว ปาดหลังนี่แม่
โคตรเยอะ
โคตรเยอะเลย <laughs> ปวดอ่ะพี่น้องเอ้ย ต่อด่างพี่น้องมึงเนี่ยปวดอ่ะโอ้ อะเทไหมแค่แม่ง ติดขามเกาะมา เออ นะ นะ โอ้โหสุดยอดเลยหลังนี้ ไปครับสี่หลัง จากหลังละสามสี่หลังแล้วครับเนี่ย แก้วเลยครับ ไปหลุดหลังต่อไปครับนี่คือใกล้กันนี่ผู้เลี้ยงใส่ไปฟังนั่นอีกอันหนึงครับ กันเลยครับนี่พี่ฟังนี่อีกสามหลัง ฮะ ออกมา โอ้ ปลากุ้งมันขึ้นทางนี้บ่เหรอ ว่านะเต็มเลยครับ แก้วแก้วแก้วมาเทมา สุดยอดเลย ครับ รุ่นหลังต่อไปครับ หลังหนึ่งครับไปเรื่องเก็บผักบุ้งแก้วไปน้ำ กรอบๆ หนักเหรอ โอ้ หลังนี่ไหมเชฟแบงบอกหนักเลยครับ ป๊อด แน่นเลยแน่นเลย โอ้ว่าเสียเที่ยวที่เขาขามาเนาะแบงเนาะ อ่ะเห็นไหม เดี๋ยวพอพายไปขายเลาะขายยำเสา มาตำก็400-500แล้วมื้อนี้ สบายสบายซ้ำเสียเงิน400-500นะ แก้วเลยครับ เดี๋ยวพอแวะไปเก็บผักบุ้งน้ำ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับนี่แกนั่น ไม่อยู่ฝั่งนู้น หลังนี้ฝั่งนี้หลังสุดท้าย อ่ะอยู่ฝั่งนู้น หนักเหรอโอ้ จังปื๊ดฝั่งนี้ถือ ทุกหลังเลยครับโอ้อีหยัง กุ้งออกดิมาเฮ้ยมาเด้อต่อมา
หลังเข้า
อ๋อ ฟังนี่ไหมพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ต่อดาพี่น้องมึงได้แบ่งพุ่นอ่ะ
ต่อ มุงขาด
หาเทมา นี่ ถ้าขามไปก้อนนั้นได้ที่แจ่มวะครับ เห็นไหมครับได้หลายเลยครับวันนี้เห็นไหม ทัดลงโอ้ไป ไอ้บ่ทันขายลูกค้า ไปครับไปลุ่นฟังพุ่นกันครับ ไปเหลียงใส่เลาะมันนี่ครับนี่ เลาะน้ำแยงฝกมันมีไส้ขึ้นมานี่ ลุ่นกันอีก หนึ่งหลังครับมาใส่ไปฟังนี่เพื่อกุ้งมันขึ้นมาจากหมองนี้ครับ เออเขาอยู่ มุงนี่มันกลางบ่ได้100% <laughs> มันไม่มีแนวหลอก ดึงออกเลยดึงงามดึงงามไหมอ่ะ ดึงงามไหมออกเลยงี้ออกอะ ดึงขาดเลย มันบ่มีแนวหลอกครับเพราะเลี้ยงเอาหญ้ามัดไว้ มันกลางหู้บ่ออกครับ หลังนี้กลางบ่ออกแต่ว่าก็มุงเขาอยู่ครับไอ้กุ้งเขามุงอยู่อุ้ยตัวแตก <laughs> กลางมันบ่มีแนวกลางไม่มีแนวล็อกไหมครับอ่ะ สะสมไปเรื่อยๆครับ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับ รุ่นอีกหลังหนึ่งครับ สองหลังสุดท้าย หลายๆด้วยครับพี่น้องเอ้ยระวังมันมืนหัวซักลงไปผู้เริ่มเดือกเลยนะ หนักบ่โอ้ แกมเลยครับพุ่นนะ มีแต่กุ้งเลยครับพี่น้องเด้อนี่มาเทมา เอากุ้งมันออกข้างพุ่นเนาะ มา
ขึ้นมา
น้องพุ่นนะ เฮ้ย มาเทมา หนาเลยฟังนี่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเจอแหพี่ <laughs> โอ้ยยังไม่ถ่ายอยู่เอา เทมา
ทิ้งแค่หอย
เออเออเถอะนะพี่น้อง ไม่ต้องเลือกเลยเด้อมุงนี่ขอดีมันเนี่ยครับ เนี่ยเอาไปขายได้เลยครับนี่ แต่มีออกซิเจนไปนอกดีๆนี่โว้ย ไปครับโอ้โลกวัวเราแบ่งเอ้ย ไปครับรุ่นหลังสุดท้ายครับเนี่ย หลังเก่า บ่มีถุงเหยื่อครับ แต่ว่าเอามุงเอา หัวหารยัดใส่ไว้ครับ รุ่นหลังสุดท้ายใน มื้อนี้ครับ ดามหลังสุดท้ายแล้วเขาก็สิโค้งเต้าเมื่อบันเนาะมื้อนี้ โอ้ มันมาเด้อลูกเด้อ
เนี่ย
เอาก็ได้อยู่ แก้วอยู่ครับ บ่หลายปานใดก็ถือว่า สะสมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงไปเก็บผักบุ้งอีกเติมอีกครับนี่ พอเห็นพ่อเลี้ยงเห็นตาปลาผักบุ้งแล้ว ผักบุ้งแก้วครับนี่ มืดบ่อยากครับผักบุ้งผักเกษตรบักหอยโอ้หลายแห้ง อยากให้พี่น้องมา นั่นเด้อครับ ผู้ใดอยาก จัดทริปกินก้อยกุ้งกางเต็นท์นอน ติดต่อพ่อเลี้ยงได้นะครับพ่อเลี้ยงคิดขึ้นละ2,000ครับเดี๋ยวพาไปหาปูหาปลาหากุ้งให้กิน ลูกมื้อนี้เขา ประสบความสำเร็จได้ประมาณเท่าใดสรุปดู นะครับบ่หน่อยแล้วครับผมนะ เพิ่ง นี่กุ้งล้วนๆเลยซับขึ้นมามึงดู โอ้โหนะพี่น้อง บ่หน่อยเลยครับผมนะ ลายแห้ง เฮ้ยฮะไปลงกุ้งสดๆไปเอาไปแช่น้ำไว้ เดี๋ยวพอบ้านแห่ข้าวก่อนไป บีบน้ำใส่เนาะแบ่งเนาะ
ครับ
คักเลยล่ะ สดๆเลยครับไป อ่ะพี่คลิปนะ
ครับเป็นยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อเลี้ยงครับเพื่อนนี้นะครับผม มันก็หมานนะครับ
ฮะ
หมานแล้วมัน
มานดิ <laughs> ไปครับสำหรับคลิปนี้ฝาก พ่อเลี้ยงฝากเบิ้งช่องพ่อเลี้ยงไปโดนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับบายบ๊ายบาย